เอาวายอยู่วายอยู่เฮ้ย ยังไงยังไง ยังไง ยังไง เอามาโอ้โหวายสี่ตัวตัวจีหนึ่งตัวโอ้โห โอ้โห มาฮะมาครับนี่ไงโอ้โหคุณเจมส์ โอ้โหแนะนำมาเล่นตาม เอามาจองสองดีกว่าฮะ ทักทายกันได้ครับสำหรับคนที่อยู่ในไลน์นี้นะฮะขำๆกับด็อกเตอร์สปินนะฮะอ่ะ ยาวๆไปเราใช้ auto spin ไป เอ้าตัวจีดิกหนึ่งตัวอ๋อโอ หมานี่มีวายอยู่มาวายอยู่วายตัวหนึ่งวายยังอยู่ไหมวายยังอยู่คูณสาม ไปคูณห้ามาสี่สิบห้าไป ต่อเนื่องครับกับ bet สิบบาทเราใช้ auto spin นะ นี่ฮะ เก็บไว้นี่ฮะ ไปสามดอกไปสามดอกสามดอกสี่ดอกมา โอ้โห ไปเรื่อยๆครับกับ bet สิบบาทฮะ เย็ด สนุกจริงๆฮะวันนี้ ไปต่อเนี่ยโอ้โห ไปอะ อือหือ มีอยู่มีอยู่มีวายอยู่วายคูณสองไปคูณสองสเก็ตอืมวายไปต่อฮะโอ้โห มาฮะ โหได้น้อยจริงฮะเกลือจัดนะฮะรอบนี้
Sixty-nine Dance Station.
ได้ครับผมได้ได้ได้ครับคุณเจมส์นะฮะ ต่อเนื่องไปฮะปินนะฮะ สนุกสนุกกันนะฮะเดี๋ยวทักทายกันได้คุยกันได้ให้เล่นเกมไหนคุยกันได้ฮะสนุกสนุกครับวันนี้ค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับ สำหรับสวัสดีครับคนที่เข้ามาไลฟ์ใหม่นะฮะ โอ้โหวายสามตัว อ๋อ ไม่ไหวแล้วฮะ เดี๋ยวฮะเพิ่มเบ็ดดีกว่า เอายังอยู่ยังอยู่ขอขอขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่งไปอีก เอายังได้เงียบตอนไหนจะเปลี่ยนเบ็ดตอนนั้นแหละอะ มาฮะ โอเคอะเบ็ดสามสิบ สามสิบครั้งนะฮะ เดี๋ยวน้องแอดมินไล่ตอบนะฮะคนที่ได้รับรางวัลจากไลฟ์ที่แล้วนะฮะไม่ต้องห่วงฮะมีคนตอบแน่นอนนะครับ ไม่หาย ไม่ไปไหนแน่นอนครับ
Sixty-nine Dance Station.
แอดก็นั่งอยู่ตรงนี้นะฮะไม่ต้องห่วงไปต่อเนื่องกับ bet สามสิบไปสักสามสิบครั้งอะ สามสิบครั้งสุดท้ายเราจะเปลี่ยนเกมนะฮะ เพราะว่ามันเงียบจริงฮะ ค้างค้างค้างนานไม่ได้ฮะค้างนานเสียนะฮะ มาครับผมคูณสามไปวายยังอยู่คูณห้าเก้าสิบไปได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ร้อยหกสิบหก
Sixty-nine Dance Station.
เดี๋ยวดูก่อนว่าจะบวกหรือไม่บวกค่ำคืนนี้นะ ลูเน่แอดบวกแล้วกันฮะ สวัสดีครับนายตี นายตีนายตี ให้คุณเจมส์ด้วยอ่ะ อืม เบ็ดห้าเจ็ดครั้ง ใส่เทอร์โบหนึ่ง อ่ะอ่ะ
Sixty-nine Dance Station.
หนึ่ง สอง สาม เอาวายอยู่วายอยู่เฮ้ย ยังไงยังไง ยังไง ยังไง เอามาโอ้โหวายสี่ตัวตัวจีหนึ่งตัวโอ้โห โอ้โห มาฮะมาครับนี่ไงโอ้โหคุณเจมส์ โอ้โหแนะนำมาฮะเล่นตาม เพื่อนๆเลยฮะแนะนำขึ้นมาฮะ โอ้โหเมการางวัลไปหกสี่หกนะฮะอ่ะอีกเท่าไหร่อีกเท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่อีกเท่าไหร่สามนะสี่ห้าอ่ะอีกสองครั้งนะอีกสองครั้งใส่เทอร์โบไปหนึ่ง สองโอเคฮะ แล้ว เดี๋ยวดิ อ่า bet ห้าบาทเจ็ดตาห้าหกอ่ะอีกสองครั้งดิโอ้โหลืม อ่ะหนึ่ง สอง เอาวาอยู่โอ้โห โอ้โห อือยังค้างอยู่ตรงนี้อ่ะเป็น bet สิบบาทนะฮะ bet สิบบาทห้าตานะอ่ะ อ่ะตามตามใจ ตามใจวันนี้ตามใจ
Sixty-nine Dance Station.
สาม สี่ อ่ะสี่